นักเรียนชั้นม สอง นะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับซึ่งจะมีจุดประสงค์การเรียนรู้ด้วยกันอยู่สองข้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นบทเดียวกันกับบทที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับรายละเอียดในวันนี้จะนำเสนอเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเชิญเลยครับ แรกเลยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติตอนผจญมารนะครับเรียนดูรูปภาพประกอบนะครับอันนี้ก็คือเป็นตอนที่มีพระแม่ธรณีบีบมวยผมบันดาลให้กระแสน้ำหลากเข้ามาท่วมทับกองทัพพญามารไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไร สำหรับเหตุการณ์ใน ตอนนี้นะครับก็คือในขณะที่พระสิทธัตถะกำลังนั่งสมาธิเพื่อแสวงหาหนทางดับทุกข์นะครับมีพญามาร มีชื่อว่าวสวัตตีนะมาปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเสนามารนะครับ ร้องบอกให้พระองค์เนี่ยลุกจากอาสนะพระองค์ทรงแย้งว่าบัลลังก์ก็เป็นของพระองค์จากนั้นก็เหยียดพระดัชนีลง พื้นดินแล้วก็ตรัสว่าขอให้วสุ ธราจงเป็นพยานนะครับดันใดนั้นนะครับพระแม่ธรณีก็ได้ผุดขึ้นจากพื้นดินนะฮะแล้วก็มีการบีบมวยผมบันดาลให้มีกระแสน้ำมาท่วมกองทัพพญามารจนแตกพ่ายไปในที่สุดนะครับมันก็จะมีประวัติความเป็นมาก็มีการสร้างปรางพระพุทธรูปปรางมารวิชัยสร้างขึ้นเพื่อเป็นจำลองเหตุการณ์ในตอน ประจนประจนมารนั่นเองนะครับ นี่เรามาดูกันนะครับเรามาวิเคราะห์กันว่าในตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับพญามารในที่นี้ก็หมายถึงกิเลสที่มารบกวนพระทัยของพระสิทธัตถะในขณะที่นั่งสมาธิ อันได้แก่โลภะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลงนั่นเองเขาเรียกว่ามารนะครับดังนั้นการผจญมารก็คือการต่อสู้กับอำนาจของกิเลสทั้งปวงนะครับ ส่วนพระแม่ธรณีก็หมายถึงบารมีทั้งสิบที่ทรงบำเพ็ญมานะฮะดังนั้นการอ้างอิงถึงพระแม่ธรณีก็คือการอ้างถึงคุณงามความดีที่ทรงบำเพ็ญมาตั้งแต่สมัยอดีตกาลนั่นเองเพื่อใช้เป็นกำลังในการต่อสู้กับกิเลสทั้งปวงจนสามารถเอาชนะกิเลสและตรัสรู้ได้ในที่สุดอันนี้คือบทวิเคราะห์เรื่องของการผจญมารนะครับ ดูอีกตอนหนึ่งตอนตรัสรู้นะครับตอนตรัสรู้นั่นก็คือพระสิทธัตถะเนี่ยทรงตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาของพระพุทธศาสนาในวันขึ้นวันที่เท่าไหร่นะฮะในจำได้ไหมครับก็คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนั่นเองนะครับ
ทีนี้
ดูรายละเอียดนะครับว่าการตรัสรู้นะฮะหลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงออกผนวดแล้วนะครับท่านก็ได้ศึกษาค้นคว้าทางพ้นทุกข์อย่าง เป็นเวลาถึงหกปีจึงได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในช่วงเวลาหกปีนี้นะครับพระองค์ก็ทรงทำอะไรบ้างก็สรุปเป็นขั้นตอนให้เรียนดูนะครับ ขั้นที่หนึ่งทรงฝึกปฏิบัติโยคะนะครับทรงไปขอศึกษาเล่าเรียนและฝึกปฏิบัติอยู่กับอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นอาลารดาบทกา กาลามโคตกับอุทกาดาบทรามบุตรนะครับจนจบความรู้แต่ก็ยังไม่ใช่ ทางพ้นทุกข์ที่แท้จริงมาขั้นตอนที่สองก็มีการทรงบำเพ็ญตบะนะฮะก็คือมีการทรมานตนเองให้ลำบากตามวิธีทรมานตนแบบต่างๆที่นักบวชชาวอินเดียเนี่ยนิยมทำกันเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็เชื่อว่าเป็นแนวทางพ้นทุกข์ทางหนึ่งนะครับมาขั้นที่สามทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาก็มีอยู่ขั้นขั้นตอนที่หนึ่งก็คือมีการกัดฟันนะครับขั้นที่สองคือการกลั้นลมหายใจขั้นที่สามก็คือการอดอาหารนะครับมาถึงขั้นที่สี่นะทรงบำเพ็ญเพียรทางจิตนะครับก็เป็นการค้นหาเหตุผลทางด้านจิตใจนะเป็นขั้นตอนหลังอย่างที่พระองค์เนี่ยทรงเลิกบำเพ็ญทุกขกิริยานะฮะคือทั้งสามขั้นตอนแรกเนี่ยปฏิบัติตามมาทุกอย่างแล้วนะมันไม่ใช่แนวทางท่านก็เลยมาปฏิบัติในขั้นตอนที่สี่นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากท่านได้ตรัสรู้ก็มีการพิจารณาไตรตรองแล้วก็พบว่าการบำเพ็ญเพียรทุกขกิริยานั้นเนี่ยไม่ใช่หนทางดับทุกข์ที่แท้จริงพระสิทธัตถะจึงทรงเลิกกระทำแล้วก็ทรงยึด ทางสายกลางจนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกใช่ไหมก่อนพุทธศักราชสี่สิบห้าปีโดยสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ก็คือกระบวนการเกิดของทุกข์และการดับทุกข์เรียกว่าอริยสัจสี่ประกอบด้วยคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคใช่ไหมครับอันนี้คือเรื่องของอริยสัจสี่นะครับ มีอะไรบ้างนะครับดูนะครับทุกข์ก็คือความทุกข์หรือปัญหาของชีวิตทั้งหมดนะครับสมุทัยก็คือสาเหตุของทุกข์อ่าแล้วก็สาเหตุของปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับทางดับทุกข์ก็คือมรรคนะหรือว่าแนวทางการแก้ปัญหาชีวิตทุกอย่างก็เรียกว่าเป็นหนทางหรือวิธีการนะครับสุดท้ายแล้วก็จะมาถึงนิโรธก็คือความดับทุกข์หรือภาวะหมดไปของปัญหาอันนี้คือเป็นอริยสัจสี่นักเรียนเอาไปใช้ในการเรียนได้เลยนะครับเช่นเราเจอปัญหาอะไรเราก็ต้องไปรู้ไปดูที่สาเหตุแก้ไขแล้วก็แนวทางในการแก้ไขสุดท้ายแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราก็
อริยสัจ
จะหายไปนั่นเองนะครับ นี่เรามาดูครับการตรัสรู้นะครับความรู้แจ้งนั้นนะได้ปรากฏขึ้นในพระทัยของพระองค์ดุจมองเห็นด้วยตาเปล่าเป็นความสว่างโพลงภายในที่ปราศจากความสงสัยเคลือบแคลงใดๆความรู้นี้ได้ตอบปัญหาที่ ทรงค้างพระทัยมาเป็นเวลานานนะครับ ถึงหกปีพร้อมกับการเกิดความรู้ด้านกิเลสความเศร้าหมองแห่งจิตก็คือโลภโกรธหลงที่ทรงสงสัยอยู่ในจิตใจของพระองค์ก็ได้ปราศจากหายไปหมดสิ้นการรู้แจ้งของพระองค์สามารถสรุปเป็นขั้นๆในนี้คือนะครับในยามต้นในยามต้นก็คือทรงระลึกถึงชาติหนหลังของพระองค์ได้หรือเรียกว่าระลึกชาติได้นั่นเองนะครับยามสองก็คือได้ตาทิพย์มองเห็นการเกิดการตายของสัตว์ทั้งหลายตามผลกรรมที่ได้กระทำไว้ใช่ไหมฮะส่วนยามสามก็คือทรงเกิดการรู้แจ้งที่สามารถทำลายกิเลสให้หมดสิ้นไปได้นะครับนี่คือเหตุการณ์เรื่องของการตรัสรู้ของท่านนะครับ ดูนะครับมาที่อีกตอนหนึ่งคือตอนการสั่งสอนคือการประประกาศพระพุทธศาสนานะครับการแสดงปฐมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์นะฮะนักเรียนรู้จักนะปัญจวัคคีย์มีอยู่ห้าท่านด้วยกันเนาะอ่าหลังจากตรัสรู้เสร็จแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จไปตรวจตรัสสอนธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่าด้วยเรื่องอริยสัจสี่ประการแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับก็จะมีใครบ้างก็หลังจากแสดงเสร็จแล้วก็มีโกณฑัญญะหนึ่งในห้าของปัญจวัคคีย์ก็ได้เกิดดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ขอบวชดวงตาเห็นธรรมคือการรู้ตามที่พระพุทธเจ้าสอนคือเวลาท่านเทศเสร็จปุ๊บสามารถรู้ตามเข้าใจเนื้อเรื่องเนื้อหาที่ท่านเอามาที่ท่านเทศนั่นเองเขาเรียกว่าดวงตาเห็นธรรมเนาะ ทีนี้พระพุทธเจ้าก็ประทานอุปสมบทให้ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาเนาะเกิดเป็นพระสงฆ์รูปแรกขึ้นในโลกแล้วก็มีพระรัตนตรัยครบ ได้แก่มีพระพุทธพระธรรมแล้วก็มีพระสงฆ์ครบบริบูรณ์นะครับ มาถึงตอนอีกตอนหนึ่งเนาะการเผยแผ่พระพุทธศาสนาหลังจากมีการมีพระอรหันต์ครบหกสิบรูปพระพุทธเจ้าก็ทรงให้แยกย้ายไปประกาศพระพุทธศาสนาอย่างทิศต่างๆส่วนพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปโปรดชฎิลสามพี่น้องโดยทรงแสดงอาทิตย์ปริยายสูตรนะครับจนชฎิลสามพี่น้องเนี่ย ยอมเป็นสาวกของพระพุทธองค์นะครับพระเจ้าพิมพิสารก็และชาวเมืองนัก เมืองมคธนะที่นับถือชฎิลสามพี่น้องต่างพากันเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและก็ทรงสร้างวัดพระเวฬุวันถวายเป็นวัดในพระพุทธศาสนาแห่งแรกของโลกนะครับศิษย์ของสัญชัยอเวรัฐบุตรชื่ออุปติสสะ อุปติสสมานพนะและก็โกริตามานพก็ได้ขอบวชเป็นพระสาวกซึ่งต่อมาก็คือพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานั่นเองนะฮะสุทัตตะเศรษฐีหรืออนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็ทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าให้เสด็จไปโปรดชาวเมืองสาวัตถีและก็สร้างวัดพระเชตวันมหาวิหารถวายหลังจากเสด็จไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังแคว้นต่างๆเป็นเวลาถึงสี่สิบห้าพรรษานะครับพระพุทธเจ้านั้นก็เสด็จดับขันธปรินิพพานเมื่อพระชนมายุได้แปดสิบพรรษานะครับอันนี้คือเรื่องของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา นะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับแต่ละตอนแต่ละตอนที่นักเรียนได้ฟังมาแล้วนะครับสุดท้ายนี้ก็เนาะก็ทำแบบฝึกหัดกันนะหน้าสิบสองแล้วกันในหนังสือแบบฝึกหัดพระพุทธพระพุทธศาสนานะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนนักเรียนทุกคนเนาะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะและก็อยากให้นักเรียนได้กลับไปทำในแบบฝึกที่ครูสั่งแต่ละอาทิตย์เนี่ยให้เสร็จนะครับ ติดตามเพื่อนด้วยเพราะว่าดูจากสถิติแล้วเนี่ยยังมีเพื่อนไม่ได้เข้ามาเรียนหลายคนนะครับเดี๋ยวครูจะมีการเช็คชื่อนะครับอันนี้ขอให้นักเรียน ได้ทำงานเนาะตามที่ตัวเองได้รับมอบหมายแต่ละวิชาให้ดีนะทุกวิชาในเรียนต้องไปเคลียร์นะครับช่วยๆกันนะเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เข้ามาก็ไปดึงกันมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน